สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง เมื่อถึงฤดูร้อน เพื่อนๆรอบตัวก็จะบอกว่าถึงเวลาต้องลดความอ้วน เพราะไขมันที่แขน ขา และหน้าท้อง คือฝันร้ายของซัมเมอร์ เมื่ออ้วนก็จะไม่มั่นใจในตัวเอง ทว่าในญี่ปุ่นกลับมีนักแสดงคนหนึ่งที่ใช้ความอ้วนของเธอมาเป็นตัวดึงดูดบรรดาแฟนคลับจำนวนมาก จนร่ำรวยขึ้นได้ และยังเป็นผู้นำแฟชั่นสาว plus size อันดับหนึ่งของเอเชีย นาโอมิ วาตานาเบะ ผู้มีส่วนสูง 157 เซนติเมตร และน้ำหนักกว่า 90 กิโลกรัม ราชินีนักแสดงล้อเลียนที่ cover เพลง Rain on Me ของ Lady Gaga ลงใน YouTube จนกลายเป็นไวรัล ชาวเน็ตต่างก็ตกตะลึงในความเหมือน ว่าทำไม Lady Gaga ถึงได้อวบอ้วนขนาดนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับดาราหญิงหน้าตาดีทั่วไปแล้ว ชาวญี่ปุ่นทุกคนต่างก็รู้ดีว่า นาโอมิผู้สู้ชีวิตมาจากครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยว ชีวิตที่ผกผันของนักแสดงตลก และแฟชั่นไอคอนผู้นี้ เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และแรงบันดาลใจยิ่งกว่า เดิมทีคำว่านักแสดงตลกกับแฟชั่นไอคอนเหมือนจะเป็นสองสิ่งที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ แต่นาโอมิไม่เพียงผสมผสานให้เข้ากันได้อย่างลงตัว แต่ยังทำได้สุดยอด จนสร้างเม็ดเงินมหาศาลได้อีกด้วย ถ้าหากบอกว่าความฉลาดคือความเซ็กซี่แบบใหม่ ก็คงจะไม่ผิด ซึ่งคนแบบนาโอมิเองก็มีน้อยมาก เธออาจจะไม่ได้สวยตามค่านิยม แต่กลับมีศักยภาพอันล้ำเลิศ จนกลายเป็นเทพธิดาผู้ชาญฉลาดที่เต็มด้วยเสน่ห์และความมั่งคั่ง นาโอมิ วาตานาเบะ เกิดที่ไต้หวัน แม่เป็นชาวไต้หวัน ส่วนพ่อเป็นชาวญี่ปุ่น อย่าคิดว่าเธอสามารถเล่นตลก สร้างเสียงหัวเราะได้ทุกเมื่อเชื่อวัน เพราะทุกคนรอบตัวมีแต่ความสุข สนุกสนาน ความจริงแล้ว วัยเด็กของนาโอมินั้นน่าสงสารมาก เมื่อพ่อแม่ต่างก็แยกทางกัน เธอจึงต้องอาศัยอยู่กับแม่ในญี่ปุ่นตามลำพัง ท่ามกลางความเป็นอยู่ที่แสนรันทด จากความทรงจำของนาโอมิ กล่องอาหารกลางวันจึงมักจะมีเพียงแต่ข้าวเปล่า เวลากินอาหาร เธอจึงต้องวางใบปลิวร้านอาหารไว้ข้างๆ และจินตนาการว่ากำลังกินเมนูเลิศรสอยู่ ต่อมา นาโอมิก็เข้าร่วมทีมวอลเลย์บอล ด้วยวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโต ทำให้ความอยากอาหารเพิ่มขึ้น จนน้ำหนักพุ่งทะยาน อ้วน โสด เรียนไม่ดี ทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้เธอรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ และตกเป็นเป้าการกลั่นแกล้งของเพื่อนๆ นี่คือยุคมืดในชีวิตของนาโอมิ เนื่องจากแม่มักจะพาลูกสาวย้ายไปมาระหว่างญี่ปุ่นกับไต้หวัน ซึ่งเป็นบ้านเกิดอยู่บ่อยครั้ง ความซับซ้อนทางครอบครัวเหล่านี้ จึงส่งผลทำให้นาโอมิมีความบกพร่องทางด้านภาษา คะแนนเรียนก็ตกต่ำย่ำแย่มาก หลังจากจบชั้นม.ต้น เธอก็ไม่สามารถเรียนต่อได้อีก จึงไปทำงานพาร์ทไทม์ในร้านอาหารเล็กๆ เพื่อเก็บเงิน ก่อนจะเดินทางเข้าไปในตัวเมือง ความฝันตั้งแต่เด็กของนาโอมิ คือการเป็นนักแสดงตลก ซึ่งเธอก็มีฝีมือด้านนี้ โดยมักจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนอยู่เสมอ ทว่าทั้งแม่และผู้ใหญ่ในบ้านต่างก็คัดค้าน เพราะพวกเขานึกภาพไม่ออกว่าเด็กผู้หญิงจากครอบครัวธรรมดาจะสามารถเข้าสู่วงการบันเทิง และสร้างรายได้จากเสียงหัวเราะได้อย่างไร นี่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่นาโอมิกลับยืนหยัด เธอตัดสินใจว่าจะทำงานเก็บเงินให้ได้สักก้อน หลังจากนั้นจึงออกเดินทางมาศึกษาการเล่นตลกที่โรงเรียนฝึกหัดการแสดงโยชิโมโตะ New Star Creation แน่นอนว่าอุตสาหกรรมนักแสดงตลกมีการแข่งขันสูง ความบกพร่องในการสื่อสาร ประกอบกับสภาพแวดล้อมในครอบครัวที่พูดจีนเป็นหลัก ทำให้ภาษาญี่ปุ่นของนาโอมิไม่ได้มาตรฐานเทียบเท่ากับคู่แข่งในวัยเดียวกัน เธอจึงเดบิวต์ครั้งแรกกับคู่หูตลกคนหนึ่ง ในชื่อ วาตาโมจิ หลังจากล้มเหลวก็จับคู่กับสมาชิกอีกคนหนึ่ง สุดท้ายเนื่องจากความเห็นไม่ตรงกัน จึงต้องแยกวงเลิกรากันไป การต้องระหกระเหินอย่างนี้ช่างแสนเศร้า นาโอมิจึงเริ่มผิดหวังและท้อแท้กับตัวเอง โชคดีที่เธอได้พบกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งให้กำลังใจขณะที่กำลังรู้สึกซึมเศร้า โดยบอกว่าโลกใบนี้สิ่งสำคัญยิ่งกว่าการไม่ยอมแพ้ก็คือ ความมั่นใจในตัวเอง อ้วนก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร เพียงแค่เธอมั่นใจในตัวเอง ก็สามารถทำให้รูปร่างที่อ้วนท้วน กลายเป็นจุดเด่นของเธอได้ ภาษาไม่แข็งพอ ก็ไม่เห็นเป็นอะไร แค่แสดงความเป็นตัวเองออกมาก็พอ ผู้ชมชื่นชอบคนที่สามารถเปล่งประกายต่อหน้ากล้องได้ ต่อมาเธอจึงเริ่มศึกษาเกี่ยวกับรายการวาไรตี้ตลกๆทั้งวันทั้งคืน พร้อมทั้งฝึกทักษะทางภาษา ใช้อพาร์ตเมนต์ที่เช่าอยู่เป็นเวทีฝึกซ้อม รูปแบบการแสดงก็เน้นความโอเวอร์มากขึ้นเรื่อยๆ
一体どの角度から入れたのか？
ในที่สุด เธอก็ได้เซ็นสัญญากับกลุ่มธุรกิจบันเทิงยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น โยชิโมโตะโคเกียว เริ่มต้นใหม่ในฐานะศิลปินเดี่ยว โดยตอนนั้น นาโอมิมีอายุ 20 ปี ไม่ทราบว่าทุกคนเคยได้ยินรายการชื่อ ทฤษฎีของปิคารูมาก่อนหรือเปล่าคะ โดยในรายการ นาโอมิ รับบทเป็นชิราโทริมิเรอิ สาวงามอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งบรรดาศิลปินชายยอดนิยมที่มาเป็นแขกรับเชิญ จะต้องตามจีบชิราโทริอย่างบ้าคลั่ง กลายเป็นคนที่คลั่งไคล้สาวงามผู้นี้อย่างหนัก ไม่รู้ว่าคุณอยากจะสัมผัสความรู้สึกแบบนี้ดูบ้างไหม ตอนที่ซาโตะทาเครุกำลังโปรโมทภาพยนตร์ซามูไรพเนจร ก็เคยมาออกรายการนี้ด้วยเหมือนกัน
喧嘩はやめて。
โดยแขกรับเชิญหนุ่มๆที่มาออกรายการ มักจะตกหลุมรักชิราโทริตั้งแต่แรกพบ จากนั้นก็จะสารภาพรัก
俺と付き合ってくれ。どうして？
私は誰のものでもない。
ซึ่งบรรดานักแสดงทั้งหลายไม่มีใครเลยที่ไม่หลุดขำออกมา แถมยังถูกท้าให้อุ้มแบบเจ้าหญิง หรือไม่ก็ต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงชิราโทริ โดยเรตติ้งรายการนี้สูงมาก ทำให้กระแสความนิยมในตัวนาโอมิเองก็พุ่งทะยาน ไม่นานเธอก็ออกซีดีในชื่อชิราโทริมิเรอิ คาดไม่ถึงว่าภายในสัปดาห์แรกจะติด 10 อันดับชาร์ตโอริคอนของญี่ปุ่นเลยทีเดียว แถมยังได้ขึ้นปกนิตยสารผู้หญิงชื่อดัง จัดกิจกรรม meeting ในฟุกุโอกะ แถมเพราะมีคนมาเข้าร่วมงานมากเกินไป จึงต้องยกเลิกกิจกรรมเพื่อความปลอดภัย ความนิยมในระดับนี้เทียบเท่ากับดาราชั้นนำเลยทีเดียว ความจริงแล้ว หลังจากนาโอมิเดบิวต์ในปีที่ 2 เธอก็เริ่มโด่งดังในเน็ต จากการเลียนแบบนักร้องสุดฮอตอย่างบิยอนเซ่ แม้กระทั่งบิยอนเซ่เองก็ยังหลงรักสาวเจ้าเนื้ออย่างนาโอมิ ซึ่งเพื่อความสมจริงในการเลียนแบบไอดอล นาโอมิถึงขั้นขอลางานนานถึง 3 เดือน เพื่อไปทุ่มเทฝึกฝนในสถาบันที่เปิดสอนโดยแดนเซอร์ของบิยอนเซ่โดยเฉพาะ คาดไม่ถึงว่าจะมีกระแสตอบรับมากมายขนาดนี้ เธอจึงฉวยโอกาสก๊อปปี้ทั้งรีฮันน่า เลดี้กาก้า อายุมิฮามาซากิ และมาริลินมอนโรเป็นต้น เริ่มต้นจากการล้อเลียนอันตลกขบขัน กลายเป็นการแสดงอันร้อนแรงไม่เหมือนใคร ในคลิปโปรโมทภาพยนตร์รางวัลออสการ์อย่างลาลาแลนด์ในญี่ปุ่น ก็ยังให้เธอมาแสดงเป็นนางเอก ปีที่ 10 ของการเดบิวต์ นาโอมิก็จัดทัวร์การแสดงขึ้นทั่วโลก ทั้งในนิวยอร์ก ลอสแองเจลิส และไต้หวัน กลายเป็นหนึ่งในศิลปินญี่ปุ่นส่วนน้อยที่ก้าวเข้าสู่เวทีสากล แม้ในการแสดงจะยังเห็นภาพที่แดนเซอร์ชายยกเธอไม่ขึ้น ทว่านาโอมิในปัจจุบันที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์มากมาย กลายเป็นสาวอวบที่เต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเอง จนนึกภาพคนที่เคยคิดจะทำร้ายตัวเอง เพราะน้อยเนื้อต่ำใจในรูปร่างไม่ออก แม้ผู้คนจะประทับใจในภาพลักษณ์ของนาโอมิ แต่เธอกลับไม่ยอมหยุดอยู่แต่เพียงแค่นี้ ในฐานะศิลปินตลก ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา เธอยังพยายามสร้างภาพลักษณ์การเป็นแฟชั่นไอคอนให้ตัวเอง จนกลายเป็นสไตล์นาโอมิ วาตานาเบะ อันโดดเด่น โดยดาราหญิงในญี่ปุ่นทั่วไป จะเน้นความสวยใสเรียบง่าย แต่เธอกลับเลือกความจี๊ดจ๊าดสดใส เพื่อให้ตกเป็นเป้าสายตา ราวกับเทพธิดาแห่งสีสัน ดาราหญิงคนอื่นมีผมดำขลับ เธอก็ทำผมสีสันต่างๆตามชอบ ขณะที่คนอื่นแต่งหน้าใสๆแบบชาวญี่ปุ่น เธอกลับมาสอนให้ทุกคนแต่งหน้าแบบสายฝอด้วยมือเปล่า ในเมื่อไม่สามารถเป็นดาราหญิงที่สวยตามมาตรฐานของญี่ปุ่นดั้งเดิมได้ เธอก็แค่เลือกเส้นทางอีกแบบ ทำสิ่งที่คนอื่นไม่มีไปให้ถึงระดับสุดยอด ทั้งตลกขบขันและทันสมัย ซึ่งสไตล์อันโดดเด่นที่นาโอมิมีทำให้กลายเป็นที่โปรดปรานของวงการโฆษณา แม้กระทั่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและรถราง ก็ดูทันสมัยขึ้นได้เพราะเธอ ขณะที่นาโอมิบุกเบิกธุรกิจด้านแฟชั่นนั้น เธอตระหนักดีว่าผู้หญิงเจ้าเนื้อหาซื้อเสื้อผ้าลำบากมาก เพราะหญิงสาวญี่ปุ่นถูกครอบงำด้วยแนวคิดความสวยน่ารักสไตล์คาวาอี้ มีรูปร่างต้องเล็กมาก เสื้อผ้าส่วนใหญ่จึงมีเพียงไซส์ S หรือ M เป็นหลัก ดังนั้นเธอจึงได้สร้างแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองขึ้นมา โดยผลิตทั้งเดรสวินเทจน่ารักน่ารัก ไปจนถึงสไตล์ gal มีครบแทบทุกอย่าง เธอยังร่วมเฟรมกับนางแบบทั่วไปใน lookbook ดูสิคะ สาวเจ้าเนื้อก็สามารถสวยและมั่นใจได้เหมือนกับผู้หญิงผอมคนอื่นๆ หลายปีที่ผ่านมา นาโอมิมักจะนำผลงานแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองไปอยู่ในแฟชั่นโชว์ Tokyo Girl Collection อยู่เสมอ ไม่ว่าเธอไปขึ้นปกนิตยสารฉบับไหน ก็มักจะมียอดขายถล่มทลาย นอกจากนี้ยังได้รับเชิญให้ไปร่วมงานแฟชั่นวีคระดับโลก 4 รายการ ถ่ายโฆษณาให้เคสเปซและยังได้ปรากฏตัวบนท้องถนนในนิวยอร์ก ในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเกียวโตปี 2016 ผู้จัดได้จัดนิทรรศการนาโอมิ วาตานาเบะขึ้นโดยเฉพาะ ในระยะเวลาสั้นๆเพียง 8 วัน ก็ขายตั๋วเข้างานได้มากกว่า 20,000 ใบ ทำไมนาโอมิจึงได้รับความนิยมมากขนาดนี้ นอกจากความสามารถในการสร้างเสียงหัวเราะ และความสำเร็จด้านแฟชั่นอย่างมืออาชีพแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือ แววตาที่เปี่ยมด้วยความมั่นใจในตัวเองของเธอ สาวๆทุกคนต่างก็อยากตัวเล็กบอบบางน่ารักน่าเอ็นดู แต่นาโอมิกลับมั่นใจในรูปร่างเจ้าเนื้อของตัวเอง และมีความสุขกับมันมาก เธอเคยเปิดเผยเรื่องอาหารการกินของตัวเองในรายการว่า ระหว่างที่ว่างจากการทำงาน เธอก็จะกินกินกินไม่ยอมหยุด ทุกคนอิจฉากันบ้างไหมคะ ส่วนดิฉันอิจฉามากเลยค่ะ นาโอมิในตอนนี้ยังคงเล่นละครกับบรรดาศิลปินชายชื่อดังอยู่ แต่เธอไม่เคยรู้สึกประหม่าเลย แม้จะมั่นใจในตัวเองมาก แต่ด้วยสภาพสังคมญี่ปุ่นที่เต็มไปด้วยการกดขี่ข่มเหง ชาวญี่ปุ่นต่างก็กลัวการแปลกแยก กลัวจะถูกมองเป็นตัวประหลาด หลายคนจึงยอมทำอะไรตามๆกัน ทั้งใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน เรียนแบบเดียวกัน ใช้ชีวิตตามลำดับขั้นตอนไม่ต่างกัน บางทีอาจจะเป็นเพราะนาโอมิไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่น 100% เธอจึงไม่ได้ถูกผูกมัดไว้ด้วยจิตสำนึกที่หยั่งรากลึกเหล่านี้ แต่กลับกล้าที่จะเป็นตัวเอง ไม่ยอมใช้ชีวิตอยู่ใต้กรอบของใคร เธอยังเคยเปิดเผยในรายการว่า ตนเองโสดมาตลอด แต่ก็มีคนรู้ใจที่ใกล้ชิดสนิทสนม ซึ่งในสังคมญี่ปุ่น ดาราชื่อดังที่กล้าทำกล้ารับแบบนี้ ถือว่ามีอยู่น้อยมาก ความมั่นใจในการใช้ชีวิตของตัวเอง ส่วนใหญ่มาจากความสำเร็จในหน้าที่การงาน และรายได้มหาศาล เมื่อคุณมีทุนทรัพย์ที่มากพอ และความสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายในชีวิต เมื่อนั้นเจตจำนงและจิตใจของคุณก็จะเป็นอิสระ นาโอมิอาจจะไม่ใช่ดาราที่สมบูรณ์แบบ เธอก็เหมือนกับเพื่อนของคุณผู้ชม ที่บอกว่าตนเองยังไม่เข้าใจเรื่องการวางแผนทางการเงิน และยังคงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอยู่ แม้จะมีรายได้เดือนละเป็นล้าน แต่กลับมีเงินติดบัญชีอยู่ประมาณปีละ 20,000 เยน หรือประมาณ 6,000 บาทเท่านั้น เธอไม่ชอบทำความสะอาด ลือกันว่าบ้านของเธอสกปรกเลอะเทอะมาก จนบริษัทเคยเรียกเก็บค่าทำความสะอาดสูงถึง 1 ล้านเยน หรือประมาณ 300,000 บาท หลังจากมาร่วมการแสดงที่จีน ในกิจกรรมวันคนโสดของจีน ซึ่งตรงกับวันที่ 11 เดือน 11 เหมือนเธอจะได้เปิดหูเปิดตาครั้งใหญ่ เพราะทั้งชีวิตไม่เคยเห็นยอดขายวันละ 3.5 ล้านล้านเยนมาก่อน หรือประมาณ 1 ล้านล้านบาท อีกทั้งศิลปินในจีน ทำไมจึงทำเงินได้มากมายขนาดนั้น น่าตกตะลึงมาก ปัจจุบัน นาโอมิเป็นทั้งนักแสดงตลก รวมถึงสุดยอดแฟชั่นไอคอนชั้นนำของญี่ปุ่น ถูกโวกจัดให้เป็นสตรีแห่งปี ครองตำแหน่งราชินีแห่งอินสตาแกรมของประเทศ นาโอมิ วาตานาเบะเคยกล่าวเอาไว้ว่า ฉันจะเป็นเทพธิดาที่ดีที่สุดในโลก ถ้าคุณพบเจอกับเรื่องเศร้าโศกเสียใจ เมื่อได้เห็นฉัน ฉันจะทำให้ทุกคนกลับมาลุกขึ้นใหม่ด้วยรอยยิ้ม เธอไม่เพียงนำเสียงหัวเราะมาให้ แต่ยังเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างและให้ความอบอุ่น ถ้าตอนนั้นเธอไม่ออกวิ่งตามหาความฝันในเมืองใหญ่ตามลำพัง เด็กสาวจากครอบครัวธรรมดาที่เรียนจบเพียงชั้นม.ต้น คงยากที่จะมีสถานะทางสังคม และความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ ถ้าหากเธอไม่เคยประสบพบเจอกับความยากลำบากมากมายมหาศาลมาก่อน ก็อาจจะพ่ายแพ้ให้กับการแข่งขันที่ดุเดือดในโตเกียว และถูกบีบคั้นให้กลับบ้านไปนานแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ดิฉันรู้สึกชื่นชมมากที่สุดก็คือ เธอไม่เคยหยุดที่จะทลายข้อจำกัดของตัวเอง จากตลกจนถึงแฟชั่นไอคอน เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า และนักแสดงผู้เปี่ยมด้วยฝีมือ อ๋อ ใช่แล้ว ซีรีส์ที่เธอแสดงนำยังมีเรตติ้งแซงผลงานของนางเอกซุปตาแดนประดิบ อย่างยูอิอารางากิอีกด้วย ถ้าคุณอยากจะได้เสียงหัวเราะ สามารถเปิดดูรายการของเธอ ถ้าคุณรู้สึกหลงทาง ก็ลองมองเธอเป็นแรงบันดาลใจ คนที่พยายามอยู่อย่างเงียบๆ แต่กลับกลายเป็นเด็กสาวที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนได้ ถ้าหากชื่นชอบช่องของเรา อย่าลืมกดไลค์ แล้วเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ